มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยินดีด้วยลูกชายของกบและบรู๊คประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง หลายคนต่างชื่นชมครอบครัวของกบสุวนันท์และบรู๊คดนุพรนะคะ ที่เลี้ยงลูกๆทั้งสองคน อย่างน้องณดาและก็น้องณดลได้ดีมากๆค่ะ มีคุณภาพที่สุด ล่าสุดนะคะ คุณแม่กบได้โพสต์อินสตาแกรมเผยภาพประทับใจ น้องณดล ปุณณดลที่ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง โดยระบุข้อความเอาไว้ว่าแม่ภูมิใจกับความพยายามและความตั้งใจของณดลเสมอนะครับลูก ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ ขอบคุณรูปจากน้าเล้งด้วยนะครับ แจ้งข่าวดี โตมามีคุณภาพสุดๆเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของคุณกบแล้วก็คุณบุ๊กด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ